พี่น้องชาวลพบุรี ไม่น่าเชื่อว่าศิลปินโบซุปเปอร์วาเลนไทน์จะโดนก๊อปปี้ หนูโบตัวจริงนะคะ
ตัวจริงเหรอเนี่ย
ตัวจริงค่ะ ฟังหนูทางนี้นะคะ โบตัวจริงค่ะ
ดูตรงไหนคะ
กับข้าวครับกับข้าว
ไม่ใช่แหม
อ่ะขยับรถด้วยนะคะสำหรับรถที่จอดอยู่นะคะทะเบียนอะไรเนี่ยแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวศิลปินก๊อปปี้ไปยืนตรงรถก่อนนะคะขอประกาศรถก่อนนะคะรถมา รถหมายเลขทะเบียน 6กไก่ชอช้าง 1568 กรุงเทพมหานครนะคะ 6กไก่ชอช้าง 1568 กรุงเทพมหานครนะคะ ช่วยขยับรถด้วยนะคะ เพราะว่ารถออกไม่ได้ค่ะ อีกคันหนึ่งนอนหลับรออยู่ในรถ 4 ชั่วโมงแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงใสจังเลยวันเนี้ย
เธอเป็นใครอ่ะ
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมาคนเดียวไม่ได้มากับใคร
ตัวปลอม นี่ตัวจริงแต่เราให้ฟัง
ร้องสิ
อ้าวหลวงพ่อยังไม่กลับวัดอีกเหรอ
นะคะรถโตโยต้านะคะไฮลักซ์นะคะป้ายทะเบียนหกกไก่ชช้างนะคะหนึ่งห้า
ไหนตัวปลอมร้องอีกทีนี้
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมาคนเดียวไม่ได้มากับใคร
โบค่ะโบค่ะ หนูชื่อโบมาคนเดียวมางานกระท้อน
เสียงสูงเหลือเกิน เสียงใสด้วย
ใครว่าหนูเป็นตัวจริงปรบมือดัง ๆ ค่ะ
โอ้โห งั้น
ตัวตัวตัวจริงหรือเปล่าขอเสียงปรบมือได้เปล่า
งั้น ขอเสียงปรบมือให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะเอาแล้วเดินยังไงเขาให้ลูกหลานหายคะเนี่ย อาหลานหายสองคนนะคะ หลานชื่ออะไรคะ ชื่ออ้อมนะคะอ่ะสแตมกับน้ำฝนนะคะ หน้าตาเป็นยังไงคะ หน้าตาเป็นไงคะ มีหูค่ะ มีหูทุกคนนะคะ เด็กที่นี่มีหูทุกคนนะคะ
น้องสแตมกับน้องฝนนะคะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงนี้แล้วน้องมาตรงเวทีนะคะ ผู้ปกครองมารออยู่ตรงนี้นะลูกนะ น้องสแตมกับน้องน้ำฝนนะคะ
นี่เรามาเคลียร์กันก่อน
ว่าไงคะ
เธอเป็นใคร
โบไง
ฉันก็บอก ฉันมางานของคุณพี่สามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปเธอมางานของใคร
ฉันมางานของชาวลพบุรีขอเสียงชาวลพบุรีหน่อยค่ะ
นี่ฉันอยู่มาสิบสองคืนแล้วไม่มีใครเป็นพวกฉันเลยเหรอเนี่ย
อ่ะพี่หนึ่ง
กับข้าวค่ะกับข้าว
กับข้าวอะไรเราวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอ่ากระท้อนลูกใหญ่ ๆ เมื่อสักครู่นี้นะคะ จากสวนสวนของท่านผู้ใหญ่ฉลวยบุญจันทร์นะคะ
จ้า
ของดีบ้านตะลุงนะขอบคุณมากๆเลย ถ้าเกิดสวนไหนอยากจะให้หนูช่วยประชาสัมพันธ์ขอสักสวนละสองโลนะคะ
โอ้โหประธานโทษค่ะ ระหว่างกระท้อน
โอ้โห
อันไหนใหญ่กว่ากัน
กระท้อนกระท้อนก็ต้องยอมนมพี่แล้วล่ะวันเนี้ย
กับข้าวค่ะกับข้าว ขายทั้งคืนนะวันนี้บอกเลย
ผ่านไปกับช่วงงานเพลงสนุกสนุกช่วงแรกๆนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตร้องเพลงช้าๆกันบ้าง
เมื่อกี้เขาขอมา
เพลงอะไรคะ
ขอเพลงปานีร้องได้ป่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ยปกติพี่ร้องแต่เพลงปลาดุกอุย
ปลาดุกอุยเหรอ
เออ
ร้องยังไงไหนร้องสิ
ยังรักเธอเสมอนะเจ้า สาวนาที่ชื่อปลาดุกอุย
ใครชื่อปลาดุกอุย
กับข้าวค่ะกับข้าว
โอ้โหพอแล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดเพลงช้าๆที่แนะนำกันขึ้นมาสักช่วงหนึ่งนะคะ
เสียงมามือดังให้กับโบว์_ซุเปอร์วาเลนไทน์หน่อยจ้า